เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมเราก็มาอยู่ในเวลา เก้าโมงห้านาทีนะครับผม late มาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยก็ว่าได้นะครับผมวันนี้ครับผมเราจะมาสุ่มผู้โชคดีจาก YouTube นะฮะกิจกรรมรายสัปดาห์ครั้งที่สี่นะครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ skin แปดเก้าเก้าเพชรนะครับผมกิจกรรมนี้เราจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าขึ้นอยู่ที่ยอดวิวนะครับผมภายในเจ็ดวันหลังจากที่เราจับผู้โชคดีแล้วนะครับผมคลิปต่อไปก็เริ่มนับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าถึง หนึ่งแสน วิวนะครับผมเราจะแจกแปดเก้าเก้า สามตัวนะครับผมแต่ถ้าต่ำกว่าแสนวิวนะครับเราจะแจกห้าเก้าเก้า สองตัวนะครับผมแต่ว่าถ้ายอดพุ่งแบบเฉลี่ยไปเลยคือ สองแสน วิวเนี่ยผมจะแจกแปดเก้าเก้า หกตัวนะครับผมก็ไล่ไปเรื่อยๆ สามแสน วิว สี่แสน วิว ห้าแสน วิวผมก็จะแจกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันครับผมว่าจะมีใครที่จะได้รับ skin ผมบ้างนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วมีหลายคนที่ได้รับรับส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้จะเป็นของใครเรามาเราดูกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละนะครับผม copy link มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ทั้งหมดมีอยู่กี่คอมเมนต์นะครับผม ทั้งหมดนะครับผมมีอยู่เอ่อกี่คอมเมนต์เอ่ยเดี๋ยวรอเขา run-in กันก่อนแล้วนะครับผม มีอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบเก้าคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สำหรับคนแรกนะครับผมใครจะได้รับ skin แปดเก้าเก้าของเราไปนะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เราไม่มีการสุ่มซ้ำนะครับผมเรา เอ่อเอาแบบตรงไปตรงมานะครับพูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมถึงเราจะไม่ได้ stream สดนะครับผมในตอนนี้นะตอนนี้ผมไม่ได้ stream สดตอนแรกผมว่าจะ stream สดแต่ว่า มันอาจจะยืดยาวแล้วมันอาจจะมีโลโก้ของ stream นะครับมันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าผมเคยลงแบบโลมีแบบโลโก้ stream แล้วมันติดลิขสิทธิ์ครับผมมันไม่สามารถลงได้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผมมันขึ้นติดเหลืองนะก็เลยแบบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ดีกว่านะครับเราก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า เราไม่มีโกงแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องเอ่อกังวลว่าเฮ้ยจะ ผมจะสุ่มหลายครั้งผมจะสุ่ม เอ่อได้ผมมาแล้วแต่พี่ไม่เอาอย่างงู้นอย่างนั้นไม่มีแน่นอนนะครับผมผมรับประกันนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีความว่าโกงแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมสองร้อยหกสิบเก้าคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู คนแรกเลยดีกว่านะครับผมใครจะได้เป็นผู้โชคดีได้รับ skin แปดเก้าเก้าของผมไปนะครับผมสำหรับคนไหนที่ได้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนคือถ้าได้ปุ๊บอะเดี๋ยวผมจะ แปะชื่อลิงก์ไว้ที่ Fan page นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามใน Fan page ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะทักไปหรือถ้าผมไม่ได้ทักไปก็กรุณาทักมาหาผมด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับคนแรกนะฮะกิจกรรมรายสัปดาห์ครั้งที่สี่นะครับผมก็เริ่มกันเลยดีกว่า The Wolf eSports ครับผมไปจัดไปเลยครับผม คนแรกเป็นใครเอ่ยอ้าวครับผมคอมเมนต์ที่สองร้อยยี่สิบห้าครับผม A M A O นะครับผมคือจะบอกกฎกติกาก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋านะครับผมก็คือเราบอกว่าให้เพื่อนๆติดคำว่า hashtag The Wolf eSport แล้วก็ พิมพ์ เอฟ บี ตัวเองมาแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอที่ผมลงไปอ่ะแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วเปิดเป็นสาธารณะ คือจะบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆลืมกดติดคำว่า hashtag นะฮะคุณ A M A O เนี่ยนะครับผมถือว่าสละสิทธิ์จ้านะครับผมก็คือไม่ได้นะครับผมเราไปสุ่มคนต่อไปกันเลยดีกว่าเลขมาสวยนะสองสองห้าเลยนะครับผมไปครับผมจัดไปคนที่สอง คนที่สองลืมติดแฮชแท็กอันนี้คือผมครับผมผมน่าจะไปบอกคนคอมเมนต์ที่ เอ่อสิบสี่นะฮะสิบสี่คอมเมนต์นะครับผม ก็ก็ไม่รู้สิครับผมนะก็คือแบบนี้ก็ใหม่ครับผมนะโอเคเพราะว่ามันเป็นชื่อผมนะครับผมโอเคจับไปครับผมคนแรกยังไม่ได้เลย เอาแล้วครับผมมาแล้วครับผมอยู่ที่อันดับสองร้อยนะฮะสองร้อยเจ็ดนะครับผมนะสองร้อยเจ็ดนะครับผมก็ The Wolf eSport นะครับผมถูกต้องนะฮะติดแฮชแท็กถูกต้องไม่มีเว้นวรรคนะฮะแล้วก็เป็น เอฟ บี นัท นัทศรียาวงนะฮะนัทศรียาวงนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองเช็คกันดูครับว่า ได้กดแชร์หรือเปล่านะครับผมถ้ากดแชร์เป็นสาธารณะแสดงว่าเพื่อนๆได้นะฮะคนนี้ได้นะฮะคนคุณคุณนัทเออนะครับผมคุณนัทนะฮะ ไปครับผมคนแรกจะกดแชร์คลิปของเราหรือเปล่านะครับผม อ่านะครับผมคนไหนวะเนี่ยนะมีหลายชื่อจังเลยครับผมนี่มีกี่ชื่อเดี๋ยวผมขอไล่ดูทีละชื่อเลยดีกว่าเพราะว่า เอ่อสัปดาห์ที่แล้วอะผมพลาดครับผมคือชื่อเขาว่ามันซ้ำกันแล้วผม ไปดูอีกคนหนึ่งแล้วผมคิดว่าเฮ้ยคนเนี่ยไม่ได้แชร์นะฮะแต่จริงๆแล้วเขาแชร์นะครับผมผมจะพยายามดูให้ครบทุกอันแล้วกันนะฮะเริ่มจากคนแรกกันเลยดีกว่าครับผมอ่านะครับผมแชร์เป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับผมกิจกรรมรายสัปดาห์นะฮะ The Wolf eSport เอฟ ซี จากลาวครับผมขอให้ได้ขอให้โดนนะครับถ้าทำไมคนพิมพ์คำว่าขอให้ได้ขอให้โดนแล้วมันได้ตลอดเลยวะอันนี้ผมเอาจริงๆนะไม่ว่าจะกิจกรรมใน Fan page ก็เถอะนะครับผม พิมพ์คำว่าขอให้ได้ขอให้โดน มันได้ตลอดนะครับผมมันได้ตลอดไม่รู้ว่ามันเป็น อะไรหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะมีคำคาถาอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะแต่คนแรกได้ไปแล้วครับผมสำหรับคุณนัทศรียาวงศ์นะครับผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนแรกที่ได้รับสกินแปดเก้าเก้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามเราต่อไปนะครับผมโอเค เราไปเริ่มจากคนที่สองกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ โอเคครับผมสำหรับคนที่สองนะครับผมเรามาเริ่มลุ้นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นของใครนะครับผมจัดไปนะครับผมหนึ่งสองสาม let's go จัดไปครับผมอ่านะครับผมพานเบอร์ซี่โอ้โห พานเบอร์ซี่ครับผมผมบอกเลยนะครับว่าพานเบอร์ซี่เนี่ยเป็นเป็นคนที่ donate ดาวผมมาเยอะมากนะครับผมใน Fan page เวลาผม stream สดเนี่ยเขา donate มาเยอะมากครับผมแต่ว่า เสียดายอ่ะนะครับผมคอมเมนต์ที่ห้าสิบเก้าด้วยนะครับผมคอมเมนต์ที่ห้าสิบเก้านะพานเบอร์ซี่ครับผม พานเบอร์ซี่ไม่ได้ติดคำว่า แฮชแท็ก The Wolf eSports ครับ โอ้โหผมเสียดายมากเลยนี่ผมเสียดายแทนเลยนะสำหรับพาเอ่อพานเบอร์ซี่นะครับผมเพราะว่าเป็นบุคคลที่เขา donate ผมมาเยอะมากคือผมเล่นผมลงผมขึ้น stream เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะ donate มาให้ผมตลอดเลยนะครับผมแล้วเขาก็ลุ้นรางวัลผมมาหลายกิจกรรมมากนะครับผมแต่ว่ากิจกรรมใน YouTube เนี่ยเขาได้ครับผมแต่ว่าเขาลืมติดคำว่า แฮชแท็ก The Wolf eSports ครับ ก็เลยสละสิทธิ์ไปครับผมถือว่าไม่ได้นะครับผมถ้ารอบหน้าสุ่มเป็นชื่อของพานเบอร์ซี่อีกแสดงว่าโกงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมผมเช็คหมดแล้วเพราะว่าคนไหนที่คอมเมนต์มาเยอะผมก็ไล่ลบหมดแล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะก็คงจะไม่เจอพานเบอร์ซี่แล้วแหละยังไงไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับพานเบอร์ซี่นะฮะถูกสละสิทธิ์ไม่เป็นไรนะฮะกฎกติกาคือกฎกติกานะครับผมเพราะว่าพานเบอร์ซี่ลืมติดคำว่า แฮชแท็ก The Wolf eSports นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปคนที่สองต่อไปเลยดีกว่านะครับผมไม่ได้สักทีครับผมนะลืมติดแฮชแท็กกันเยอะมากนะครับผมไปครับผม โอเคแชร์แล้วนะโอ้โหคอมเมนต์ที่สองร้อยสี่สิบห้านะครับผมแชร์แล้วนะนะครับผมเห็นป่ะผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์หลายคอมเมนต์น่ะมันจะไม่ค่อยไปตกอยู่ตรงที่เพื่อนๆหรอกนะครับผมนี่ผมพูดแล้วนะฮะก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยก่อนที่ผมจะเริ่มกิจกรรมเนี่ยผมก็บอกกันแล้วนะครับว่าหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์ถ้าคุณหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์น่ะคุณจะมีโอกาสได้สูงครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบพิมพ์คอมเมนต์เรื่อยๆเนี่ยผมบอกแล้วว่าเวลาเวลาผมตั้งค่าสุ่มนะผมจะตั้งค่าสุ่มคนที่นะครับผมหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์นะฮะถ้าเกิดว่าเยอะกว่านั้นนะมันจะปัดออกไปเป็นคอมเมนต์ธรรมดานะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมนะเราเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาครับรอบนี้นานจังครับผมดีครับสองร้อยหกสิบสองครับทำไมมันมีแต่เลขสูงๆทั้งนั้นเลยวะเพื่อนๆคอมเมนต์ที่สองร้อยหกสิบสองครับผมก็ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับคุณ B E A M นะครับผมนะต่อเลยครับผม จะเจอหรือเปล่าจะเจอหรือเปล่าโอเคครับผมเจอจนได้ครับสำหรับคุณ M A T R นะครับผม I X ก๊อฟนะฮะคุณก๊อฟแล้วกันนะครับผมนะ The Wolf eSports ไม่เว้นวรรคถูกต้องครับแล้วก็ชื่อ เอฟ บี นะครับผมเดี๋ยวเราหาไปแล้วเขาเขียนว่ารูปปีศาจถือดาบครับผมติ่งมาผมติ่งมาชาครับตอนนี้ top แปดประเทศไทยแล้ว ว้าวแล้วได้ skin พอดีด้วยแปดเก้าเก้า มันเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวครับผมนะมันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากครับคุณก๊อฟครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าคุณก๊อฟได้แชร์หรือเปล่าถ้าคุณก๊อฟไม่ได้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม ขอก๊อปปี้ชื่อ Facebook ไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่านะครับผม ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมนะคุณก๊อฟจ๋าอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์คลิปผมนะไม่งั้นอดนะครับผมสำหรับคนที่สองครับน่าจะเป็นคุณก๊อฟคนแรกแน่นอนนะครับอำเภอเรนูนครนะครับผมนะเรากดเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับผม น่าจะเป็นคนนี้แหละครับผมมา โอเคครับผมเลื่อนลงมาแบบช้าๆนะครับผมให้ลุ้นๆหน่อยนะครับว่า คุณก๊อฟได้กดแชร์หรือเปล่าอ่าเรียบร้อยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้สิไม่ไม่ใช่อันนี้นะครับผมอันนี้คือ live stream สดนะครับผม ไม่ใช่นะครับคุณก๊อฟนะครับผมมีของผมหรือเปล่าโอเคนะครับมีแบบจุ๊จุด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยนะครับผมนี่นะครับผมก็กิจกรรมรายสัปดาห์ครั้งที่สี่แจก skin แปดเก้าเก้านะครับผมเปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคนะฮะสำหรับคุณก๊อฟได้เป็นคนที่สองนะฮะสำหรับกิจกรรมรายสัปดาห์ครั้งที่สี่ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปจับคนสุดท้ายกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับคนที่สามนะเออนะครับผม สำหรับคนไหนที่ไม่ได้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะครับเพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยนะครับผมจะจัดทุกๆสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์จะจัดหนึ่งครั้งนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่ยอดวิวนะฮะ สัปดาห์ไหนยอดวิวน้อยก็อาจจะแจก skin น้อยแล้วก็แจก skin ราคาน้อยยอดสัปดาห์ไหนยอดวิวเยอะก็จะแจก skin เยอะแล้วก็เอ่อแจก skin ราคาสูงนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ผมแล้วผมก็มีหน้าที่ entertain และทำคอนเทนต์ออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะฮะตรงจุดนั้นเพื่อนๆก็ต้องช่วยกันแชร์ช่วยกันกดคอมเมนต์ช่วยกันกดไลค์นะครับผมให้มันเยอะๆเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของเราจะได้เข้ามาดูแล้วก็รวมตัวกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์มันก็สามารถทำให้แบบคลิปนั้นนะสามารถขึ้นหมื่นวิวได้หรือ สองสามหมื่นวิวได้นะครับผมโอเคครับผมเรามาเริ่มคนที่สามกันเลยดีกว่าสำหรับ random นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับคนที่สามจะเป็นของใครนะครับผมนับหนึ่ง สอง สามโลโก้ จัดไปโอเค thank you skin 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 my อะไรเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำเอ่อตามกฎกติกาเลยนะครับผมไม่มีชื่อ Facebook ไม่มีคำว่าติดแฮชแท็กเลยนะฮะเป็นคอมเมนต์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผมเออนะครับผมเป็นคอมเมนต์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะฮะ thank you skin skin นะฮะไม่ได้นะครับผมโอเคครับผมต่อไปเลยดีกว่าครับผมจัดไปยาวๆลืมติดแฮชแท็กนะครับผมหนึ่งร้อยสามครับผมนะคอมเมนต์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับคือผมเข้าไปคอมเมนต์ไงว่าคุณลืมติดแฮชแท็กหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์นี้ไม่ได้เพราะว่าเป็นชื่อของผมนะครับผมจัดไปอย่าให้เสียครับผม โอเคนะครับผมหนึ่งสองสาม L M G นะครับผมมาแล้วครับผมคนที่สามครับติดชื่อ The Wolf eSports ถูกต้องนะฮะ E S P O R T S นะฮะ W O L F นะครับถูกต้องครับผมแล้วก็ The ถูกต้องนะฮะแล้วก็เป็นชื่อของ เอฟ บี นะครับผมมาดูกันว่าเขาได้กดไลค์กดแชร์หรือเปล่านะครับผม เขาได้กดแชร์คลิปของผมหรือเปล่าถ้าคุณไม่ได้กดแชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมคนที่สามนะ คนที่สามนะครับเพื่อนๆโอเคจัดไปครับผม search มาอ่านะครับผมคนนี้นะครับผมคนแรกเลยนะฮะมีผู้ติดตามอยู่ สองพันหนึ่งร้อย คนน่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะติดตามเยอะกว่าผมอีกนะ <laughs> นะครับผมโอเคนะฮะเรามารอลุ้นกันครับผมจะได้รับ skin หรือเปล่านะครับผม ลงมาเรื่อยๆครับผมได้กดแชร์หรือเปล่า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 นะครับผมถ้าไม่ได้กดแชร์ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ กดแชร์หรือเปล่าครับผม กดแชร์หรือเปล่า อ่า ไม่มีครับผมนะ ไม่มีครับ มี มีหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่า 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 วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มีหรือเปล่า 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 วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมนะ เออ ไม่ได้กดแชร์ครับผม นี่ไม่มีนะฮะ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมแล้วนะครับ นี่วันที่สิบสามมีนานะครับผม นะฮะ ไม่มีครับผมนะ เพราะว่ามันเลยวันแล้ว อันนี้วันที่สิบสี่มขนะฮะ สองพันสิบเก้านะครับผม ก็คือไม่ได้กดแชร์นะครับผม โอเสียใจครับผม บอกเลยว่าเสียใจมากครับผม ชื่ออะไรครับผมเนี่ย อ่า คุณ A อะไร A L A V U N นะครับ ถือว่าสละสิทธิ์นะครับผม บอกเลยถือว่าสละสิทธิ์นะ เพราะว่าไม่ได้กดแชร์นะครับผม ไม่ได้กดแชร์คลิปของผมนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะ รอร่วมเล่นกิจกรรมใหม่แล้วกันนะครับผมนะ โอเค คนที่สามยังอยู่เว้ย ผมรู้เลยเพื่อนๆนี่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวอ่ะนะครับผมบอกเลยว่าลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลยฮะ คอมเมนต์ที่ได้คือคอมเมนต์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมเห็นไหมนะครับผมมันก็จะสุ่ม เอ่อ มันก็สุ่มทุกตัวเลขหรือสุ่มทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะจับแค่คอมเมนต์แบบสูงๆหรือเปล่านะครับ บางสัปดาห์มันก็จับแค่คอมเมนต์ต่ำๆบางสัปดาห์มันก็จับคอมเมนต์สูงๆหรือบางสัปดาห์มันก็รวมนะครับผมไอ้นี่คือมันขึ้นอยู่ที่แอปไงมันไม่ได้เกี่ยวที่ผมนะครับผมต้องบอกในจุดๆนี้ด้วยนะครับผมแต่คนที่สามยังอยู่นะฮะโอ้โหคลิปผมนี่ยาวมากเลยนะฮะตอนนี้บอกเลยว่ายาวจริงๆนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับหนึ่ง สองสาม เอาครับผม ได้หรือเปล่าใครเอ่ยทำตามทุกอย่างเลยครับผมโอ้โหเนี่ยพิมพ์หลายคอมเมนต์เนี่ย ผมรู้ว่าถ้าคุณไม่ได้พิมพ์หลายคอมเมนต์อ่ะอาจจะเป็นคอมเมนต์คุณก็ได้นะครับผม A T A G V C H เนี่ยนะครับแต่ว่าพิมพ์หลายคอมเมนต์ก็แบบนี้แหละครับผมมันจะไม่โฟกัสเข้า เอ่อ คอมเมนต์ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับผมนะผมบอกแล้วว่าหนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมโอเคคนที่สามยังอยู่ครับผมหนึ่งสองสามไป เอฟ ซี จากสปปลาวครับผม เอ เอ็ม เอ โอ ครับผมนะคนนี้น่าจะคอมเมนต์เยอะแน่นอนเลยเนี่ยสองสองสี่ครับคอมเมนต์ครับผม บอกแล้วว่าให้คอมเมนต์น้อยๆคอมเมนต์หนึ่งคนหนึ่งคอมเมนต์นะจ๊ะโอเคครับผมต่อไปเลยครับผม ใครเอ่ยอ้าวแล้วครับผม N A D T H A K O N E นะฮะสิบเอ็ดนะครับผมนี่ครับผมหนึ่งคอมเมนต์เห็นปะหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมหนึ่งคอมเมนต์ได้ครับผม โอเคครับผมก็ติด แฮชแท็ก The Wolf eSport ถูกต้องครับผมแล้วก็ เอ่อ E S P O R T นะครับผมถูกต้องนะฮะแล้วก็ N A D T H A โอเคครับผมนะถ้าอ่านแบบนี้แม่งยาวแน่นอนเลยผมก๊อปเลยดีกว่าครับผม เอฟ ซี ครับนะนะครับผม เอฟ ซี ด้วยนะฮะ จัดไปครับผมได้กดแชร์หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าถ้าเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆเนี่ย น่าเขาน่าจะกดแชร์แน่นอนนะครับผมตอนนี้มีหลายชื่ออีกแล้วนะครับผมมีทั้งหมดสองชื่อนะแต่เราดูชื่อบนก่อนแล้วกันนะครับผม อ่านะครับผมเดี๋ยวเราขอดูชื่อบนก่อนแล้วกันนะฮะอ่าปิดครับผมปิดสถานะครับผม ชื่อบนปิดสถานะนะครับ no no post alert อะไรเนี่ยผมอ่านก็ไม่ออกหรอกน่าจะปิดเป็นสถานะหรือปิดส่วนตัวนะครับไม่ให้แบบคนที่ไม่มีเพื่อนเข้ามาส่องนะครับผมก็ มาดูอีกคนหนึ่งครับผมมาดูคนล่างครับผมนะมันชื่อซ้ำกันสองคนนะครับผมมาดูคนล่างกัน คนนี้ครับผมนะใช่หรือเปล่าเพราะว่ารอบที่แล้วผมเคยพลาดไงคือผมดูแค่ชื่อเดียวแล้วก็ผ่านไปหลายชื่ออื่นเลยแต่รอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอนนะครับผม โอเคมาตรวจสอบกันครับผมมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่กดแชร์อีกแล้วครับผมนะไม่มีครับผมนะไม่มีนะตั้งแต่วันที่สิบเอ่อกกพนะฮะสองพันสิบเก้านะครับผมนี่แหละนะครับผมไม่ยอมเปิดเป็นสาธารณะนะครับผมนะไม่ยอมเปิดเป็นสาธารณะไม่มีแล้วนะครับผมมีแค่สองชื่อนะครับสำหรับชื่อนี้นะครับผมก็ชื่อแรกก็ไม่ได้เปิดแบบให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเข้าไปดูหรือเข้าไปส่องได้นะครับแล้วก็คนที่สองคือไม่ได้กดแชร์นะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมถือว่าสละสิทธิ์ไปแล้วกันนะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะเริ่มเลยดีกว่าเปิดแบบเผลอๆครับโอเคครับผมเปิดแบบเผลอๆเป็น เอ่อ แซด ไอ แซด นะฮะคอมเมนต์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมทำกฎกติกาถูกต้องนะฮะ The Wolf eSports นะครับผมถูกต้องนะฮะแล้วก็ เอฟ บี เป็น แอล เอ พี ยู นะฮะเดี๋ยวเรา copy ไปเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะฮะคลิปนี้อย่างนานผมบอกเลยโอ้แล้วเพราะว่าคนเขาไม่ค่อยกดไลค์กดเออคนเขาไม่ค่อยกดแชร์กันนะบางคนแชร์ก็ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ คนนี้จะเปิดหรือเปล่าครับผมบ้านอยู่อาศัยอยู่เมืองพัทยาด้วยนะครับผมนะถ้าเป็น เอฟ ซี เราน่าจะกดแชร์อยู่แหละมั้งครับผมนะเลื่อนลงมาแบบรวดเร็วเรียบร้อยครับผมอ่านะครับผมเจอแล้วครับผมสำหรับ อ่าคุณอะไรเนี่ยนะครับผมคุณอะไรนะ คุณ แอล เอ พี ยู อาร์ อี นะครับผมนะถูกต้องนะฮะกดแชร์คลิปของเราไปที่เรียบร้อยนะฮะกิจกรรมรายสัปดาห์ครั้งที่สี่ครับผมแจกสกินแปดเก้าเก้านะครับผมโอเคครับผมก็สรุปแล้วได้ทั้งหมดสามคนแล้วนะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับสกินแปดเก้าเก้านะครับผมหลังจากนี้นะครับผมถ้าได้เห็นคลิปนี้ลงใน YouTube แล้วนะฮะ ช่วยติดต่อผมกลับมาหน่อยนะครับผม Facebook ผมอ่ะมีอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับผมบอกก่อนนะครับว่า Facebook ผมเนี่ยมีทุกคลิปนะครับผม Fan page เนี่ยนะฮะติดต่อได้เลยครับผมนะลิงก์ Fan page อยู่ใต้คลิปนะครับผมทุกคลิปถ้าไม่ทักมาถือว่าสละสิทธิ์แล้วกันนะฮะถือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยแบบสนใจนะครับผมไม่ค่อยสนใจหรือบางคนไม่ได้แบบติดตามผมจริงๆเนี่ยแค่เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมก็จะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เข้ามาดูไงนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าสามคนที่ได้รับรางวัลทักผมมาเองนะครับผมทักผมมาเองทัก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 ผมมาเองใน Fan page แล้วก็ อ่า บอกผมด้วยว่าเอ่อ ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าผมแคปชื่อไว้หมดแล้วชื่อคือคนที่ได้ไม่ต้องบอกหรอกแค่ทักมาหาผมก็พอบอกว่าผมได้รับสกินแปดเก้าเก้าจาก YouTube ครับแค่นั้นพอครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมจะ ขอเลข ไอ ดี เพื่อแอดเพื่อนไปนะครับผมหลังจากนั้นเจ็ดวันผมจะทำการส่งสกินให้แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่าจะต้องการสกินอะไรนะครับในราคาแปดเเก้าเก้า ห้ามเกิน แปดเก้าเก้า นะครับผมนะเราให้แค่ แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะฮะหรือเราจะเอาต่ำกว่า แปดเก้าเก้า ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมแต่ว่ากำหนดเพชรคือ แปดเก้าเก้า เพชรนะครับผมโอเคก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรอร่วมเล่นกิจกรรมครั้งที่สี่รายสัปดาห์นะครับผมครั้งที่ห้าดิไม่ใช่ครั้งที่สี่แล้วนะครับผมครั้งที่ห้านะครับคือสัปดาห์หน้านั่นเองนะฮะและยังไงก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับผมวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Wolf eSports ของเรานะครับผมยังไงก็ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย